นี่ตอนนี้น้อง ธันวากับน้องภูพิงนะครับ อาบน้ำเพื่อจะเตรียมตัว ไปแสดงนะครับเข้าในลานโชว์นะครับโอ้โห อาบน้ำ เย็นสบายเลย อ๋อใส่ยางนะตลก
เต้นหรอตัวนี้เนาะ
อ๋อ โอ้โหซุปตามาเจอซุปตานะครับ ไม่รู้จะเป็นซุปไก่แล้วซุปหมูนะครับตอนนี้ <laughs> เออ น้องพิงนะครับ เย็นสบายเลย โอ้ เสียงอะไรอ่ะ
อันนี้ตาแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้ง
ใจเย็นใจเย็น เอา ไอ้ยา
มามา
ฟังซอย อันนี้เนี่ยที่บอกเฮ้ย
อันนี้อาบ อาบคร่าวๆกันนะครับ
เดี๋ยวขัดกัน
เดี๋ยวจะไปอาบในปางอีกนะฮะ ในปางจะเย็นสบายกว่านี้นะครับเพราะว่าน้ำจะแรงมากเลยนะฮะโอ้ยใจเย็นลูกโอ้ยนั่งละเอา <laughs> ท่าอะไรเนี่ย นะนะนะ ทำอะไรน่ะ เฮ้ยตูดใคร สั่งมาในแมปเลยเนาะนะโล
จังหวะจังหวะก็ไม่
อืม
แม่มาหามาก็ไม่หาเนาะ ก็ไม่ได้อะตาดิตาไม่ตุ้มาหาก็ได้แบบเลยฮะ
ดื่มน้ำละ
ต่อหดข้างหลังนี่ซ้ายมือนี่ ที่อยู่ตาได้อีกแค่